สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bright and Mom Story นะสำหรับ อี พี นี้ค่ะแม่ฝนกับน้องไบรท์นะคะ แล้วก็พี่ฟ้านะคะ พี่น้ำฟ้าอยู่ที่เชียงใหม่นะ เราอยู่ที่เชียงใหม่กัน วันนี้เป็นวันแรกนะ Day one นะคะของน้องไบรท์ค่ะ แม่ฝนเนี่ยพาเขานะคะ นอกจากตะลุยเรื่องของไปทานคาเฟ่ร้านกาแฟของป๊าป๊าแล้วนะคะ ก็จะพาน้องไบรท์ค่ะมาเล่นกันนะคะ ที่ร้านที่ชื่อว่า After School นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะ นี่ก็คือทางเข้า After School นั่นเองนะคะ เข้าไปนะคะจากปากซอยนะ อยู่เส้นถนนป่าแดดนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครที่เดินทางมาสามารถที่จะลอง search จี พี เอส ได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นคนต่างจังหวัดก็อาจจะไม่คุ้นเคยเนาะว่าเส้นป่าแดดคืออะไรนะคะ ลอง search ใน จี พี เอส ได้เลยค่ะ ค้นหาร้านที่ชื่อ After School นะคะ ก็จะสามารถนำทางมาถึงที่ร้านเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศนะ ใหญ่โตกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ลานจอดรถแล้วนะ แล้วพอเดินเข้ามาในบริเวณนี้นะคะ มีอยู่ สอง ชั้นค่ะ ที่เป็นตึกห้องแอร์นะคะ After School นะ ตอนนี้เขากำลังจะขยายที่เฟสสองด้วยนะทุกคน แสดงว่าเด็กมาเยอะจริงๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าในตึกแรกนะคะ สอง ชั้นเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกันก่อนนะคะ ที่เคาน์เตอร์นะคะ บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ เป็นห้องแอร์นะคะ สองชั้นเลยนะคะ แม่ๆดูจากเมนูนะ เราขนมนะคะ แล้วก็มีอาหารคาวด้วยนะคะ แล้วก็จะมีทั้งเครื่องดื่มต่างๆค่ะ ที่แปลกตาด้วยนะ ซึ่งไอเทมเด็ดของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวเจ้าไมโลปั่นนะคะ ไมโลปั่น After School นะคะ แล้วก็จะมีตัว Pony Princess นะคะ ซึ่งสีสันสวยงามมากๆเลย แม่ฝนก็ได้จัดสั่งให้กับน้องไบร์ทนะคะ แล้วก็พี่ฟ้าไปนะคะสำหรับทริปนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ชำระเงินที่ตรงจุดนี้เลยนะคะ ที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ เขาก็จะให้เบอร์โต๊ะเรามานะคะ ในวันนี้นะคะ แม่ฝนแล้วก็น้องไบร์ทนะ แล้วก็พี่ฟ้านะคะ เรานั่งทานกันอยู่ที่ชั้นสองค่ะ บรรยากาศดีมากเลยขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะ ต้องบอกก่อนว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่จะไปนั่งที่บรรยากาศ outdoor ข้างนอก คือใกล้ๆบริเวณ playground สนามให้ใกล้ๆกับเด็กๆเล่นเลยนะคะ เพื่อเรียกว่าจะใกล้ชิดดูแลลูกหลานได้เนาะ แต่ว่าบ้านแม่เนี่ยก็ด้วยความน้องไบร์ทกับพี่ฟ้านะคะ ก็อยากจะนั่งห้องแอร์กันเนาะ เราก็เลยไปนั่งที่ชั้นสองค่ะ แล้วก็รออาหารนะ แล้วก็เครื่องดื่มมาเสิร์ฟค่ะ หน้าตาของอาหารนะ วันนี้เราสั่งกันไปนะคะ ก็จะมีจานแรกนะ ก็จะมีข้าวผัดไข่ของน้องไบร์ทนะคะ ซึ่งจะมีเมนูอาหารเด็กแล้วก็อาหารผู้ใหญ่ อาหารผู้ใหญ่นะป๊าป๊ากับแม่ฝนนะ ก็ได้สั่งข้าวกะเพราหมูไข่ดาวนะคะ แล้วก็สั่งตัวเจ้าข้าวพะแนงไก่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูสีสันแล้วหน้าตาน่าทานใช้ได้เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทานกันก่อนนะ ตัวเครื่องดื่มนะคะของน้องไบร์ทแล้วก็พี่น้ำฟ้านะคะที่สั่งไปคนละแก้วค่ะ เป็นเครื่องดื่มสำหรับเด็กๆนะที่บ้านไหนมาเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เป็น recommend best seller ของเขาเลยจะมี สอง ตัวนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัว Milo After School นี่แหละนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าตัว Pony Princess นะ จะเป็นรสชาติแบบนมปั่น แล้วก็ตกแต่งด้วยมัชเมลโล่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีสีสันที่เป็นลักษณะของ pony แล้วก็น่าทานค่ะ ค่าเข้านะทั้งหมดเนี่ยคนละ หนึ่งร้อย บาทสำหรับเด็กนะคะเราจะจ่ายค่าเข้าสำหรับเด็กเนี่ยที่จะเล่น playground ด้านในของ After School นะคะ หัวละ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถจะเข้าฟรีแล้วไปดูเด็กๆเล่นอย่างใกล้ชิดได้นั่นเองนะคะเอ่อต้องบอกก่อนนะว่าที่ After School เนี่ยแม่ถามเขามาเขาว่าทรายนะคะเป็นทรายละเอียดมากเลยนะคะ เป็นเกรดแบบละเอียดเด็กๆนะสามารถเล่นได้เสมือนกับว่าไปเที่ยวที่ทะเลภาคใต้เลย เพราะว่าทรายนี้เขาขนมาจากที่ภาคใต้โดยตรงเลยนะคะ ทุกคนทรายนี้เล่นสนุกมากบอกเลยนะคะ ก็วิ่งก็นุ่มเท้ามากเลยนะคะ ล้มก็ไม่เจ็บด้วยนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆมากๆค่ะ จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นนะ คืออารมณ์สไตล์แบบเหมือนคล้ายๆ Harborland แต่เป็น Harborland แบบ outdoor อ่ะแม่ๆ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ ก็จะมีปีนป่ายนะคะ มีสไลเดอร์ มีชิงช้า มีแทมโพลีนนะคะ แล้วก็จะมี ก็ค่อนข้างครบเนาะ เด็กๆมาอยู่ที่นี่ก็อยู่ได้ประมาณครึ่งวันได้อะแม่ว่านะคะ ห้องน้ำค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ แยกชายและหญิง มีห้องน้ำเด็กด้วยทั้งชายและหญิงค่ะ แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำด้วยนะคะทุกคน ด้วยความที่ว่าอ่าบางทีเด็กๆเล่นทรายเลอะเทอะตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วต้องการที่จะ ทำการอาบน้ำที่นี่ เขาก็จะมีฝักบัวมีโซนอาบน้ำให้เด็กแยกต่างหากจากห้องน้ำนะคะ แม่ๆหรือผู้ปกครองเนี่ยสนใจจะซื้อเครื่องดื่มเพิ่มสามารถซื้อได้เขามีครบเลยนะคะแม่ๆมีเครื่องดื่มทั้ง น้ำเปล่าน้ำอัดลมนะคะ มีไอศครีมนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะยังมีป๊อปคอร์นแล้วก็มีไข่นกกระทานะคะ สามารถให้เด็กๆเนี่ยเวลาเล่นแล้วหิวนะวิ่งเสร็จหิวมากเลยก็สามารถมาซื้อทานเล่นได้นะคะ บ้านไหนนะที่ไม่ได้เตรียมตัวไปนะคะ ที่จะเอาไม่ได้เตรียมผ้าเช็ดตัวนะคะ หรือว่าไม่ได้เตรียมสบู่อาบน้ำของเด็กๆมาแล้วเด็กๆเลอะเทอะจริงๆ สามารถมาซื้อที่หน้างานตรงนี้ได้นะคะ เขาจะมีสบู่เจลอาบน้ำขาย มีผ้าเช็ดตัวขายนะคะ ผ้าขนหนูผืนเล็กๆนะคะ ขายให้สำหรับเช็ดตัวเด็กๆได้ แล้วก็นอกจากนี้มาเล่นทรายแล้วลืมหรือไม่ได้เอาอุปกรณ์ในการเล่นทรายมาหรือการตักทรายมา มาซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของ After School ค่ะ เป็นที่เล่น Playground นะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆและครอบครัวนะคะ ในการที่หากิจกรรมในช่วงวันหยุดนะ หรือว่าช่วงวันหยุดยาวเอ่อ long weekend แบบนี้นะ แม่ฝนเองเนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ของน้องไบร์ทนะ ก็เลยพาน้องไบร์ทนะคะ มาลองเล่นที่ After School ดูสรุปแล้วก็คือผ่านทุกอย่างนะคะครบครันนะคะ ทั้ง playground บรรยากาศค่อนข้าง flow อากาศถ่ายเทปลอดโปร่งค่ะนะคะ แล้วก็ทรายหรืออะไรเงี้ย วัสดุที่เขานำมาใช้ใน ที่ After School เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนของอาหารเนี่ยเด็กมารับรองไม่ต้องกลัวนะคะว่าไม่มีอาหารไหมหรืออะไรมีครบทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งอาหารและเครื่องดื่มของหวานของคาวครบครันนะคะ ถ้าใครได้มาที่เชียงใหม่นะคะ แม่ก็แนะนำมาที่นี่เลยค่ะ After School ค่ะ